ก็เป็นห่วงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คนติดเยอะ แล้วก็เอ่อน้องก็ดันติดมาด้วยอะไรเงี้ยครับ แต่ก็รักษารักษาตัวจนหายแล้ว ก็โชคดีที่น้องได้ฉีดวัคซีนก่อนด้วยเลย อ๋อครับ ก็อยากลงบ้างครับ แบบไม่ได้ลงเลย ตอนแรกไม่เยอะวันนี้เริ่มเยอะแล้วพี่ครับปลื้มปลื้มสุดเลย ใช่ก็ต้องลงไปนิดนึงว่าเราลงทุนอะไรเงี้ย โอ้กระทบทั้งวันเลยครับผม ใช่ครับ
คือ
กระทบตั้งแต่รอบแรกยันรอบหลังๆเลยครับ
เออคือยังต้องมีการถ่ายไปหยุดไปด้วยอย่างนี้ด้วยใช่ไหมโอ้
มีด้วยครับ เพราะว่าโดนหลายระลอกเลยครับทั้งทั้งโควิดหลายระลอกเลยอะไรเงี้ยครับ
แต่โอ้ยนี่ยังรอดเนอะ
ครับผม
เขาติดทั้งวงการแล้วเราหวั่นมั้งไหม
ผมก็หวั่นๆอยู่ครับ อืม
ดูแลตัวเองยังไงโอ้ถึงรอดมาได้ถึงซีซั่นนี้
ผมก็พยายามเอ่อสวมแมสครับ แล้วเราก็เราก็ฉีดวัคซีนครบแล้ว แต่ก็พยายามเอ่อดูแลตัวเองครับ ไม่ไม่ให้ไม่ให้แบบเอ่อให้ปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็ทุกครั้งที่เราออกกองหรืออะไร เราก็จะมีการตรวจอยู่แล้ว
คือเราไม่
ครับ ก็มีบ้างครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องเลื่อนอะไรเงี้ยครับ อืม
เวลาคนรอบตัวเราติดนี่เราแบบว่าหวั่นหวั่นเสี่ยงเสี่ยงอยู่ในเคยได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงบ้างไหมโอ้
ก็มีบ้างครับ มีบ้างครับ แต่ก็โอเคครับ รอดอยู่
หมอแนะนำยังไงบ้างคะ สมุนไพร
ใช่ครับก็เขาก็มีแต่เขาก็กินของหมอของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แต่เราก็แนะนำอะไรเงี้ยครับ มีบางอย่างที่กินเสริมบ้างอะไรเงี้ยครับ
เป็นห่วงเขาขนาดไหนคะ
ก็เป็นห่วงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คนติดเยอะ แล้วก็เอ่อน้องก็ดันติดมาด้วยอะไรเงี้ยครับ แต่ก็รักษารักษาตัวจนหายแล้ว ก็โชคดีที่น้องได้ฉีดวัคซีนก่อนด้วยอะไรเงี้ย
พอดีช่วงนั้นไม่ได้ไม่ได้เจอกันด้วยใช่ไหมด้วยงาน
ใช่ครับ ต่างคนต่างทำงานครับ
ย้อนกลับไปเมื่อตอนวาเลนไทน์หน่อยค่ะคน เซอร์ไพรส์ว่าโอ้ลงรูป
เออเจอ
อ๋อครับ ก็อยากลงบ้างครับ แบบไม่ได้ลงเลย
มันเจ้าตัวน้องเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ครับ ไม่ได้บอกเขา
เออ
ไม่นานอ่ะ
อ่า
ใช่ save ไว้แล้ว
เขาบอกว่าแบบ
ฮะ ตอนแรกไม่เยอะวันนี้เริ่มเยอะแล้วพี่ครับ
น้องน้องปลื้มไหมน้องปลื้มมากขนาดไหนน้องปลื้มไหม
ปลื้มปลื้มสุดเลย
เออที่ได้มีคุยกันไหมโอ้หลังจากที่ลงรูปไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม เขาก็เขาก็ก็ก็บอกเขาก็เขาก็แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆเห็นน้องบอกว่าแบบพี่โอส่งรูปไปให้เลือกแต่ยังไม่ทันได้ตอบแต่เราก็ลงแล้วเพราะอะไรอะคะ
ใช่ ใจร้อนเรารีบ
เออ
อย่างจันจิแซวบอกว่าสงสัยดอกไม้แพง
ก็เลยถ่ายถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย
ใช่ก็ต้องลงไปนิดนึงว่าเราลงทุนอะไรเงี้ย ครับ ก็น่าจะมีครับ
มีมีเป็นรูปคู่เลยได้ไหมคะ
เหมือน
ได้ครับพี่
เออ
จัดให้ครับ
เออ
สัญญาแล้วเนาะ
นะสัญญาแล้วนะ
ครับ
หมายความว่าเออ
ผมก็ไม่ได้ปิดนะครับพี่ อืม ใช่ครับ ก็ไปร่วมยินดีกับพี่พี่เจษอะไรเงี้ยครับพี่เจษแต่งงาน
คนได้เห็น moment คู่แบบจันจิออกมาน่ารัก
ครับ ใช่
เป็นไงคะ moment นั้นเหมือนแบบว่าเราก็สนุกสนานในงานแต่ว่าแบบมีคนถ่ายไว้มามามาอวดในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
รู้สึกยังไงอะก็ก็เขินๆไม่มีอะไรครับไม่ได้คิดอะไรมากอืม
เออ
แต่จะกลายเป็นมาริโอคนข้างรักของแอม
ไอ้ยะมีขนาดนี้เลยเหรอพี่
เออ
ช่วงนี้พระเอกเขาข้างรักกันเยอะ
เออเขาข้างรักกันไงเออ
อ๋อ ของผมก็นานแล้วก็มีบ้างพี่
เออ
อืม
เอาไปจะแบบปกปกใช้ชีวิตปกติเลยไหมคือแบบว่าเออถ่ายรูปลงรูปอะไรปกติเลยไม่ต้องแบบว่าเออนานๆลงทีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ ได้ฮะได้มันก็ไม่ติด
ครับ
ก็โอเคครับพี่ยังดีอยู่ครับอืม
อย่างก่อนหน้านี้จันจิให้สัมภาษณ์ประมาณว่าแบบเออรู้สึกสบายใจขึ้นเพราะว่า
ก็อยาก เราก็อยากลงอยู่แล้วอะครับเออก็นั่นนะเราไม่ค่อยได้ไม่เคยได้ลงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า เหมือนเขาเป็นที่ยอมรับในกลุ่มแฟนคลับของโอ้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็ดีใจครับอืมก็ดีใจ
เราเองมีความกังวลไหมอะว่าแบบเออกลัวคอมเมนต์แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเราก็เออ รู้จักกันคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสว่าใครจะว่าเราอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรใคร
อ่า
เออ
ทะเลหวานล่ะคะ มีการแบบแต่งตัวเซ็กซี่เราห่วงไหมคะ
ก็ไม่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นแบบ ผมว่ามันก็ยังดูน่ารักยังเป็นแบบแฟชั่นอยู่อะไรเงี้ยอืม